การประเมินหมู่บ้านชุมชน To be Number One โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัย ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัดหมู่ สอง ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด มีการดำเนินงานตามหลัก สาม ก สาม ย คือ หนึ่ง ก กรรมการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชมรม สอง ก กองทุน ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด ได้บูรณาการการเงินที่ได้รับจากการสนับสนุน เพื่อมาจัดกิจกรรมให้กับชมรมดังนี้ หนึ่ง โครงการกองทุนเงินหมู่บ้าน สอง การรับเงินงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสังคมสุขภาพเทศบาลตำบลบ้านกล้วย สาม การส่งเสริมให้สมาชิกและประชาชนในหมู่บ้าน ได้มีการฝึกอาชีพร่วมกับสกรตำบลบ้านกล้วย เช่น การทำขนมไทย เพื่อจัดจำหน่ายและนำเงินเข้าร่วมในกองทุน กที่สาม กกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ สาม ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมเพื่อเอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่สอง ส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่งจุดสอง มีคำสั่งชมรมและแต่งตั้งคณะกรรมการ หนึ่งจุดสาม มีการจัดทำโครงสร้างของชมรมและที่ตั้ง โดยใช้อาคารอเนกประสงค์บ้านเหนือวัดหมู่สอง เป็นที่ตั้งของชมรม หนึ่งจุดสี่ มีการรับสมัครสมาชิกชมรม มีฐานระบบข้อมูลสมาชิกชมรม To be Number One ชุมชน โดยปัจจุบันมีสมาชิกชมรม สามร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด หนึ่งจุดห้า มีการประชุมคัดเลือกแต่งตั้งคณะกรรมการชมรมประจำหมู่บ้าน ชุมชน หนึ่งจุดหก มีการสำรวจวิเคราะห์ความต้องการของสมาชิกในชมรม ในการทำกิจกรรมของโครงการ เช่น ต้องการเข้ารับการบำบัดในชมรม ใครติดยายกมือขึ้น หรือต้องการร่วมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่งจุดเจ็ด คณะกรรมการมีการประชุมวางแผน และดำเนินงานในกิจกรรม หนึ่งจุดแปด มีการจัดทำผังคณะกรรมการ การปฏิบัติตามแผน ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด มีการดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง มีแผนดำเนินการจัดและส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิในหมู่บ้านชุมชน มีแผนสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการ To be Number One สองจุดสอง มีการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตในหมู่บ้าน สองจุดสาม มีการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองในหมู่บ้าน สองจุดสี่ มีการเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับในหมู่บ้าน สองจุดห้า มีการจัดกิจกรรมและดำเนินงานของชมรม To be Number One ตาม Micro Planning ของสกรระดับตำบลบ้านกล้วย สองจุดหก มีการจัดกิจกรรมของชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานตามแผนอื่นๆ การตรวจสอบ ชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด มีการปฏิบัติดังนี้ สามจุดหนึ่ง มีการประชุมสมาชิก To Be Number One จากการปฏิบัติงานเพื่อรับทราบข้อปัญหาที่เกิดขึ้น สามจุดสอง มีข้อมูลของผลการดำเนินงานกระบวนการตามแผน Micro Planning สามจุดสาม มีการสรุปผลความสำเร็จของโครงการแต่ละครั้งที่ปฏิบัติงานตามกิจกรรม สามจุดสี่ มีการสรุปผลการประเมินกิจกรรมโครงการรอบ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี สามจุดหก มีการจัดกิจกรรมของชมรม To Be Number One ชุมชนที่เกี่ยวข้องและเป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติของแผนงาน การปรับปรุงการดำเนินงาน ชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านเหนือวัด มีการดำเนินงานดังนี้ สี่จุดหนึ่ง มีการประชุมสมาชิกภายในกลุ่มจนได้ข้อสรุปถึงปัญหาและจัดการแก้ไขปรับปรุง มีการรายงานการประชุมระบุปัญหาและการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชน สี่จุดสอง มีการประชุมค้นหาปัญหาและนำปัญหาที่พบไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานในครั้งต่อไป โดยมีการสรุปผลการปฏิบัติงานจากการดำเนินกิจกรรม สี่จุดสาม มีการกำหนดแนวทางในการปรับปรุงการดำเนินงานในครั้งต่อไปให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น มีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีกำหนดกระบวนการในการแก้ไขปัญหา สี่จุดสี่ มีการวิเคราะห์ผลสำเร็จของกิจกรรมที่ได้ดำเนินการในชุมชนหมู่บ้านตาม Micro Planning ที่ได้กำหนดไว้ในการขับเคลื่อน สี่จุดห้า มีการนำเสนอผลการดำเนินงานต่อที่ปรึกษาตามคำสั่งแต่งตั้งของชมรม To Be Number One ชุมชน สี่จุดหก มีการจัดทำแผนขยายผลเพื่อปรับปรุงการปฏิบัติเพื่อต่อยอดการดำเนินงานกิจกรรมในพื้นที่ต่อไป